นะครับ วันนี้เรามาลองทดสอบบล็อกไร้สาย iman ครับ มาลองความแรงครับ ที่เขาการันตีไว้ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจับมือเดียว มันก็จะใส่ยากหน่อย ใส่บล็อกเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เช็คแบตก่อน เช็คแบตเช็คตรงหน้านี่ครับ ไฟยังขึ้น4อยู่ครับ โอเคยังแรงอยู่ อันนี้เป็นโหมดการขันนะครับ ดูชัดๆครับ ตรงนี้เป็นโหมดการขัน มีระดับ1ระดับ2ระดับ3แล้วก็ โหมดคลายและหยุดครับ อันนี้คลายและหยุดนะ ลองที่ล้อรถ รถผมเองครับ ลองที่ล้อรถนิสสันนาวาร่า D40 ซึ่งตอนขันนี่ผมใช้ บล็อกขันมือครับ แล้วก็เท้าเหยียบครับ ลูกบล็อกนี่ผมใช้ของ D-Voice มันดีหน่อยครับ มันทน เบอร์21นะครับ มาลองดูครับ จะออกยากออกง่าย ออกหน้าตาเฉยครับ ออกไม่ยากนะครับ เดี๋ยว ขันเข้าไว้ก่อนครับ ไม่กล้าขันแรงครับ มันแรงมากครับ คลายอีกตัวครับ ลองอีกตัว ไม่กล้าขันแรงครับ ออกง่ายๆเลยครับพี่น้อง ด้วยตัวนี้ครับ iman ครับ บล็อกกระแทกไร้สาย iman ตัวรุ่น IW 800 ครับ แรงจริงครับ แบต24 20 โวลต์ครับ เป็นแบตลิเธียมครับ ไลออน 4 แอมป์ 4 แอมป์อาวแรงจริงครับพี่น้อง iman รูปลักษณ์เขาสวยครับ อันนี้เป็นสเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่อง IW 800 นี่ครับ รุ่น IW 800 ครับ รูปลักษณ์สวยครับ ดูด้ามจับนี่ไม่เคยเห็นนะครับบล็อกไฟฟ้ารุ่นไหน ด้ามจับทำได้ออกมาดีครับ สวยงาม จับกระชับครับไม่ลื่นครับ I 800 IW 800 แรงจริงครับ ผมไม่กล้ายิงสุดเลยครับ กลัวน็อตหลวม กลัวน็อตขาด ฟังเสียงครับ เสียงดุดุอันนี้เป็นคลายแบบหยุดนะครับ มาลองดูอีกทีครับ ว่าจะคลายแล้วหยุดยังไง ดูนะครับหยุดเองครับ นิ้วผมกดอยู่นะครับ เนี่ย เขาจะหยุดเองครับ กันน็อตตกครับ เหมาะมากๆครับ IW 800 ขันรถผมเองครับ ซึ่งรถผมเวลาขันนี่ผมก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้ครับ ผมใช้กุญแจบล็อกขันแล้วก็เอาตีนเหยียบเลยครับ โหนเลยพี่น้องลองคิดดูครับว่า แรงโหนผมน้ำหนัก 75 ตัน ตัวผมนะ หนัก 75 ตัน และแรงผมขึ้นขย่ม แรงน็อตมันจะแน่นขนาดไหนครับ ยิงทีเดียวครับออกง่ายๆครับ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม